แม่ผมนี่ยังชอบเลยนะครับผมการที่แบบเราตั้งกล้องปุ๊บเข้าเกมปุ๊บอัดเลยนะครับผมไม่ใช่แบบว่ามันได้ feel ดีนะไม่ต้องมานั่งทรงนั่ง test อะไรให้เสียเวลานะครับผมคือเดี๋ยวน้องๆจะบ่นนะแบบ intro มึงยาวจังเลยเนี่ยผมยาวไม่พอนะครับไร้สาระด้วยนะครับผมก็ที่ผมทำทั้งหมดเนี่ยมันก็เพื่อที่น้องๆจะได้ผ่อนคลายก่อนไปดูคลิปไงมันมีจุดประสงค์นะครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Marvel Super War นะครับกับเวลาที่แบบว่าค่อนข้างเป็นมิตรมากเลยนะครับ ตี 4:48 นะครับผมท่านได้ยินไม่ผิดครับ ตี 4:48 นะเพื่อนๆดูเวลารอคิวดิฮะ1 ชั่วโมงครึ่ง1 ชั่วโมงครึ่งพ่อมึงกูก็ไม่ต้องเล่นแล้ว1 นาทีครึ่งนะครับผมแต่ว่าการรอคิว1 นาทีครึ่งเนี่ยแม่งเหมือนชั่วโมงครึ่งจริงนะนะครับการที่เราจะต้องมานั่งจ้องดูวินาทีให้มันขึ้นทีละวิได้เนี่ยไอ้เหี้ยรู้สึกช้ามากนะครับผมเพราะฉะนั้น เล่นโทรศัพท์ครับผม แดกน้ำด้วยอะ พอเราแบบว่าหาอะไรฆ่าเวลาปุ๊บมันก็จะมาอ้าวแล้วผมเป็นคนกดคนสุดท้ายด้วย เล่นตัวซะหน่อยดีไหมนะ ไม่เอาดีกว่าเหี้ยเสียเวลาประเด็นของประเด็นเลยนะฮะผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะเล่นตัวอะไรนะครับผมเอาเป็นว่าตัวไหนเปิดให้เล่นให้กูเล่นเลยนะครับผม เอาเป็นโอ้โหทีมกูแม่งกดแท้งมา2เลยเย็ดเคผมกดตัวนี้แล้วกันนี่บีสนะครับผมโคตรเท่เลยอ๋ออย่างเฟี้ยวนะครับโอ้ตัวนี้เป็นตัวป่าด้วยเหรออ้าวมีกัปตันมาเวลแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนก็ได้นะครับผมเปลี่ยนเป็นนี่เลย War Machine อ๋ออย่างเท่นะครับผมตัวนี้เป็น carry เหรอ carry โอเค carry ซึ่งเดี๋ยว set item เนี่ยผมจะเล่นตามอันดับสูงๆเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะเอาอันแรกนี่แหละ อ่ะเข้ามาสู่ตัวเกมนะครับผมซึ่งแน่นอนฮะเราจะไปเลนล่างนะครับผมโลกิเพื่อนมึง mage ไหมฮะมึงไปกลางเด้เฮ้ยมึงมาทำไมล่างอ่ะเอายังบานาน่าตั้งชื่อกวนตีนด้วยเอานะครับผมซึ่ง skill แรกที่ผมจะอัพเนี่ยแน่นอนครับ skill 1นะครับผมสร้างความเสียหายเดี๋ยวขอลองอ่านแป๊บนะครับยิงจรวด missile นะครับตามที่ที่กำหนดสร้าง damage ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคได้เลยโอ้โหแล้วคือโลกิกูจะบวกซะด้วยเจอคนเกี่ยวกาดแบบนี้ก็ดีนะครับผมคลิปกูจะได้มันๆหน่อยนะครับแบบบวกทั้งเกมอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งเมื่อกี้กูยิงไปไหน <laughs> ไอ้เหี้ย คือมึงเล็งไหมเวลายิงนี่ไงนี่ไงชอบบวกไอ้สัตว์ <laughs> กูวิ่งใส่เลยเราจะอัพ skill เคลื่อนไหวนะครับผมเอาไว้หนีอะไรประมาณนี้ป่ะ นะครับผมโหคือแองเจิลอุ้ยเฮ้ยเคลื่อนไหวไปอาจจะ ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามันจะพุ่งไปข้างหน้าไอ้เหี้ยแม่งพุ่งไปข้างหลังจังหวะนี้กูวิ่งใส่ครับผมและมึงเรียบร้อยครับผมตายหาฮะตายหาไปแบบ <laughs> เงียบๆนะครับผมนี่แองเจิลมึงหลอนกาวหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนไอ้เหี้ยมึงเลือดน้อยมึงไม่กลับบ้านอุ้ยไอ้เหี้ยมึงยิงมั่วอีกอะนะครับผมโอ้โหทีมกูจังหวะนี้นี่คือวอนจัดอะคือวอนจัดยิงเข้าไปโอ้โหอย่างแรงไอ้เหี้ยมึงควรจะเป็น mage นะมึงไม่ควรจะเป็น carry นะเผลอๆมันอาจจะไม่ใช่ carry ก็ได้นะครับผมซึ่งตอนนี้นี่เราก็วิ่งกันแบบไร้จุดหมายกันอยู่ที่เลนล่างและเหมือนจะมีคน warp กลับบ้านกูไม่ให้มึง warp หรอยสัตว์เรียบร้อยโอ๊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 ยเดี๋ยวกูหนีก่อนโอ้โหอยู่ไม่ได้ครับตรงนี้นะครับผมซึ่ง skill 2เป็น skill slow เหรอครับ อ๋อเป็นยิงจรวดแล้วก็ slow ฝั่งตรงข้ามนะครับผมโอเคจัดว่าโอเคอุ้ยเหี้ย ยิงยากเหลือเกินนะ skill มึงนะ <laughs> กูมึงควรจะเป็น mage มากกว่านะลูกพี่มึงจะเป็น mage เลยไอรอนแมนมา ulti เรามาแล้วนะครับผม ulti เราทำอะไรได้เอ่ยนะครับ War Machine ติดตั้งอุปกรณ์ยิง missile เข้าสู่สถ สถานะนะฮะ อ๋อเหมือนกดแล้วเป็น buff ตัวเองเหรอเมื่อกด skill อีกครั้งจะทำการเล็งและยิงไปที่กำหนดคือกูต้องกด ulti แล้วแล้วก็ต้องกด ulti อีกเพื่อที่จะเล็งอะไรประมาณนี้อ่ะแล้วจังหวะนี้โอ้โหฮอกอายมึงว่ามึงโดนแล้วแหละแบบเนี้ยเดี๋ยวกูรีบเคลียร์ creep ก่อนเคลียร์ creep แล้วกูได้อ่ะคราวเนี้ยกูได้เลยนะครับ ulti กูได้เลิกใช้วันนี้แหละเนี่ยผมอ่ะบวกไปอ้าวจังหวะนี้มากด ulti ยิงปุ้งอ๋อโอเคยิงไปเด็ยิง ทำไมมันเหมือนมันไม่เข้าเลยวะอ้าวยังไม่กลับยังไม่กลับโอ้เข้าแล้วเข้าแล้วโอ้โห มันจะตายอยู่แล้วเฮียเดี๋ยวกูขอบินตามมันไปดิ <laughs> เฮ้ยเอาดีกว่าเฮียแม่งไม่ปลอดภัยถือโอกาสนี้ดันป้อมไปเลยแล้วกันนะครับผมคือเลนล่างมันก็อยู่เงาเงาเงียบๆอย่างนี้แหละเนี่ยผมคือถ้ามันบวกนี่คือมันก็คือบวกเลยครับเลนล่างแต่ว่าถ้ามันไม่บวกมันก็จะทรงๆแบบเนี้ยเพราะว่าทีมเขาอยู่กันคนเดียวด้วยไงนะฮะเราวิ่งมาฮะวิ่งมาฮะเสือดงเสือดำยังไม่มีใครเอาฮะป่ากูยังไม่คิดเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยฟาบาทฟาบาทฟาบาทอยากโดนเหรอเราจะแวะมาดันป้อมกลางนะครับผมยิงเข้าไปโอ้ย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 คุณแม่กูเอาว่ะคุณแม่กูเอาโอ้โหไอ้เหี้ยกูยิงแล้วมันถอยพอดีอ่ะ โอ้โห นี่นะนี่นะนี่ คือมันต้องเล็งให้มันโดนจริงๆใช่ไหม คือมันต้องกลางวงอย่างเงี้ยคือขอบวงนี่คือมึงก็จะไม่โดน damage เงี้ยวะโอ้โหนั่นแหละดูใช้ skill มึงกูถามจริงมึงเป็น carry จริงมั้ยเนี่ยไอ้เหี้ย skill แต่ละ skill มึงนี่คือแบบ skill โจมตีทั้งนั้นเลย เนี่ยครับผมเอาฮะพี่ฮอกอายแล้วก็ฟาร์มแบบ peaceful มากครับเลนล่างนะฮะสันตินะครับผมอ้าวอ้าวโอ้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 เขาเอานะเขาเอานะคนเนี้ยเขาเอานะกูยิงไปเด้ผลักไปเด้เอายังไงอ้าวบินมึงบินนะมึงบินนะเรียบร้อยแหมหืออือหืออือนิดหน่อย นะครับผมอ่ะกูมาตีกล้องวงจรปิดแล้วตอนนี้คือว่างจัดไม่มีอะไรทำแล้วนะนะแม่ครับเอาเสือดำครับแม่เอานี่ไงเสือดำกูมาจริงๆเลยมาเป็นตัวเลยจังหวะนี้ยิงเข้าไปยิงเข้าไปอ้าวหนี จบเลยเนี่ยกู ulti ว่าวอีกแล้วไอ้ ulti แลดูจะใช้ยากแปลกๆนะ นะครับผมซึ่งอ้าวมึงโดนมึงโดน ยิงไปดิกู flick กูไล่โอ้โหกูจะ flick ทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวกูโดดตามกูจ้ำตาม คือกูจำมันนี่คือความเร็วไม่ได้ต่างกับคนวิ่งธรรมดาเลยนะครับผมโอ้โหไอ้เหี้ยคือคนมี skill เคลื่อนไหวเขาคุยกันนะ เอาไปละ กูหนีเลยไอ้ทีมกูดูทรงดูท่าไม่ดีเท่าไหร่เอาเล่นบนยังฮะโอ้โหกัปตันอเมริกาครับผม vs กับฟาบาทฟาบาทบอกว่ากูแค่อยากจะกันป้อมโอ้แต่ดูทรงแล้วไม่ใช่แค่กันป้อมแล้วครับเรียบร้อยครับผมตายหากูไม่ได้ kill ด้วยไอสัตว์ชิบหายนะกูสาใส่เต็มที่โอ้โหคุณแม่กูเข้าป้อมขนาดนี้กูยิงยับครับผมโอ้ แล้วคุณแม่กูก็เอาไปคนเดียวอีกแล้วกูก็กด ulti <laughs> กูกด ulti ทิ้งขว้างชิบหายเลยนะครับผมเอาฮาฮอกอายนี่ยิงไปเด้ยิงไปเด้กูเนี่ยสาย support แล้วกูว่ากูรู้ทางกูแล้วกูแบบเหมือนมายิง support ให้เพื่อนเฉยๆอ่ะ อ้าวแม่อ้าวคุณแม่กลับบ้านอ่ะ เฮ้ยคุณแม่กลับบ้านได้ยังไงยิงป้อมดิมาช่วยผมยิงป้อมก่อนคุณแม่ไอ้ทีมกูทำไมไม่ตีป้อมวะงงเมื่อไหร่จะได้ war กันแบบจริงๆจังๆสักทีวะเนี่ยแต่ก็น่าจะใกล้แล้วเนี่ยดูจากการรวมตัวชุมนุมกันแล้วนะฮะ ยิงไปอีกทีนึงเรียบร้อยครับผมโอ้โหตายไปแบบงงๆฮะอ้าวมึงยังไงมึงยังไงมึงยิงอะไรใส่กูมึงยิงอะไรใส่กูแล้วเรียบร้อยเฮ้ย double kill สุดยอดเพื่อน มันต้องอย่างนี้ แหมในที่สุดกูก็ได้ kill สักทีนะครับผมหลังจากที่กูแห้งมานานเดี๋ยวกู รีบบิงให้ไวเลย นะครับผมอุ้ยเขาทำอะไรวะน่ะเขาทำอะไรวะน่ะแต่ดูทรงแล้วคือเขายืนเฉยๆเนี่ยผมยิงเข้าไปฮะไม่ตายอ่ะยิงป้อมไปฮะดูจากทรงเกมนี้ก็น่าจะชัดเจนแล้วมั้ง อุ้ยเอ้าคุณแม่กูตายเฮ้ยกู ulti เด้โอ้เอาอีกแล้ว กู ulti ว่าอีกแล้วอ่ะคือทีมเราอ่ะเล่นไม่รีบเว้ยแต่ดูทีมแม่งเลยเนี่ยมันจะเอาป้อมสองมึงแล้วนะกูวางตัวไม่ถูกโอ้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 แม่กูมาแล้วแม่กูมาแล้วจังหวะนี้เฮ้ยมึงทุบแม่กูอย่างนี้ได้ไงวะมึงทุบแม่กูอย่างนี้ได้ไงวะกูกด skill ทุก skill อ่ะตอนเนี้ยยิงดิยิงดิโอ้โหยับยับเป็นขี้โอ้มึงโดนอยู่สวยมาฮักฮักฮักมึงโดนฮักกูผลักกูยิงกูใส่ทุกอย่างเรียบร้อยเป็น double kill ครับพี่มันโหดดีเหมือนกันนะแต่ว่าแอบควบคุมยากไปนิดนึงนะครับผมตัวมันค่อนข้างช้ามากแล้วคือมึงกด ulti นี่คือมึงคานอ่ะ เนี่ยผมเอายิงป้อมฮะเรียบร้อยป้อมแต่อ้าวอ้าวห้าวห้าวไง อุ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวมึงอุ้ยอุ้ยสลับร่างสลับร่างเหรอมึงคาถานารุโตะนินจาจอมคาถาแล้วนี่ไงยิงเข้าไปเดี๋ยวเรียบร้อยครับผมกูยัด ulti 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 โอ้โห flicker หนีว่ะ flicker หนีเฮ้ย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 กูฮิวกูฮิวเดี๋ยวกู flick ด้วยกูยิงถอยไปฟาบาทโอ้โหนี่กูรอดได้ยังไงวะเนี่ยเฮียกูว่ากูควรจะกลับแล้วนะตอนนี้โอ้โหเล่นเลนล่างฮะเหมือนจะมีการบวกฮะโอ้โหแล้วคือทีอย่างเงี้ยกูไม่อยู่ไงเฮ้ยเดี๋ยว เลนกลางเลนกลางเฮียแม่งมากัน2ไอสัตว์เล่นเลนล่างเราตายไป2นะครับผมได้มาแค่ตัวเดียวฮะเหมือนจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้ต้องรีบกลับบ้านแล้วฮะเอาแล้วฮะยังไงฮะตรงนี้และที่นี่มันก๊อปร่างกูไปทำไมนักหนาวะเนี่ยโอ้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 แล้วคือเอาด้วยไงนี่นะกัปตันเพื่อนเพื่อนถอยถอยถอยไอ้เหี้ยถอยถอยนั่นมันแทงนะเว้ยเฮ้ยนั่นมันแทงนะเว้ยเฮ้ยอ้าวมากันละฮะมาคนละอ้าวสวยฮะอ้าวแล้วกูกด ulti อีกแล้วอ่ะ โอ้โหเอายิงยิงดิยิงดิตุ้มตายไหม ตายเฮ้ยผมว่าเราได้ barrack กลางนะแบบเนี้ย นะครับผมทีมเราเก็บหมดแบบนี้อ้าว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 พัดถังสำจังมาทำไมเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยกูนี่อย่างชอบเลย นะผมเพื่อนเอาป้อมเถอะครับเอาป้อมเถอะครับเพื่อนเอาป้อมเอาป้อมไอ้เหี้ยชิบหายมึง barrack แล้วน่ะ barrack นะเว้ยเพื่อนต้องเอาละยิงยิงช่วยยิงป้อมเพื่อนมึงไม่ต้องยิง creep แล้ว สวยงามโอเคฮะโอ้โหได้ barrack กลางมาแบบนี้ผมก็อุ่นใจแล้วล่ะครับเดี๋ยวเราก็อาจจะไหลมา barrack ล่างทันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเลนกลางเหมือนทีมเราจะพยายามถ่วงเวลาอยู่โอ้โหแล้ว creep <laughs> ไอ้ creep อยู่ตรงนี้ฮะยิงยิงยิงรีบเคลียร์ creep โอ้โหไม่ทันว่ะเฮียไม่ทันว่ะอ่ะคุณยัด ulti เอาไว้ตายกูเนี่ยจะตายแล้วมาจังหวะนี้กดฮิว กูไปรอดแล้วเพื่อนมึงช่วยกูเถอะโอ้โหที่ผายนะครับผมเฮ้ยได้อยู่มั้งเนี่ยเฮ้ยเลนบนฮะกัปตันเมกาครับผมกำลังตุ๋ยป้อมฮะน่าจะได้ครับผมสำหรับ barrack บนอ้าวและ barrack ล่างเมื่อกี้แตกด้วยนะครับผมโอเคครับ mega creep ครับผม โอ้เหนื่อยมากเกมนี้คือทีมเราไม่ใช่ว่ามันเล่นไม่ดีนะแต่มันไม่มากันสักทีไงเอาฮะจังหวะนี้เลนล่างครับบวกครับผมฮอกอายฮะไม่น่ารอดแน่นอนนะครับผมแม่กูไม่ปล่อยไปแน่ๆฮะแม่กูบินตามแล้วฮอกอายบอกโอ้โหกูจะไปวิ่งหนีมึงยังไงทันวะหน้าข้างบนฮะอ้าวกัปตันกูตายนะครับผมแต่ผมว่ายังไงเกมก็ น่าจะชัดเจนแล้วแหละนะครับผมเพราะว่าทีมเราได้ mega creep แล้วเฮ้ยเรามาเอาลูกพี่เราได้แล้วนะเนี่ยเอาจริงนะครับผมซึ่งใครมึงไปห้าวตรงโอ้โหคุณแม่กูโคตรห้าวเลยนะครับผมที่ผ่านนี่เรารีบจบเดี๋ยวไหมเพื่อนคือเดี๋ยวอีกสักพักเลยมันก็จะเช้าแล้วนะเพื่อนนะ นะครับผมเรารีบจบก็ดีเหมือนกันเรียบร้อยครับผมแม่กูตายไปผมว่าจริงๆเราก็ออได้เลยนะเนี่ยเพราะว่าคุณแม่กูนี่คือห้าวเหลือเกินมาละเรียกลูกพี่กูมามึงเรียก ทำไมมึงรีบจังวะทีมเรายังไม่มากันสักคนเลยฮะโอ้โหตายแล้วที่ผายอ่ะวันติยิงฮะบงบงบงบังบังบงโอ้โหมันเลยมึงทีนี้ ที่ผายยิงยับครับผมหุ้ยเกมจบว่ะ เฮ้ยจบเฉยเลยฮะ โอ้โหเฮียระเบิดครั้งใหญ่ปรมาณูขีปนาวุธอ้าวกูแตกอ้าวชิบหายแล้วเฮ้ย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 อ้าวเฮ้ยไม่แตกด้วยปะผมว่าเราควรจะออได้แล้วนะครับผมเนี่ยมึงไม่ต้องห้าวเข้าไปนะมึงไม่ต้องห้าวนะเนี่ยหนีให้ไวอ้าวนั่นไงบวกแล้วไงชิบหายแล้วอ้าวเพื่อนกูซวยแล้วไงคุณแม่กูนั่นไงกูละเกลียดไอ้พวกแบบได้เปรียบแล้วได้ใจแบบเนี้ยนะครับผมซึ่งตอนนี้พี่กัปตันกูกำลังจะรอหลอยละนะครับผมเอายิงฮะยิงฮะยิงฮะปั่นป่วนฮะเต็มที่ฮะตอนนี้กูยิงอย่างเดียวครับผมทีมเราเก็บไปได้หนึ่งฮะกูฟิกฮะหนีฮะตรงนู้นยังไงกูยิงกูยิงกูผลักกูผลักผลักมีประโยชน์ครับผมตอนนี้กูเอาให้ตายอย่างเดียวกูไม่แคร์ไม่สนยิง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 เอากูฮิวมึงยิงโอ้โหเฮียยิงโคตรแรงเลยเฮียป่ะก็หวังว่าจะจบกันได้สักทีนะเนี่ยโอ้โหเล่นมา19นาทีรวมครับรวมครับรวมครับเนี่ยคือถ้ามันบอกันดีๆจริงๆสักครั้งเนี่ยผมว่ามันจบนะ เนี่ยอ่ะควนติฮะยิงเนี่ยโอ้โหเนี่ยคือมันเหมาะเหมงเหมาะเหมงอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยยังไงก็ชนะเอาแล้วครับเรียบร้อยครับผมแทงตาย อ่ะกูยอมเสียอันติกูเลยอ่ะที่พายเอาแม่กูยิงกูยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียวเรียบร้อยตาย2ยิงยิงอ่ะกูกดฮิวกูกดฮิวอ้าวแองเจิลเรียบร้อยครับผมตาย3ตาย4เอ้ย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 ฮอกอายฮอกอายกูดูซิว่าฮอกอายตัวเดียวเนี่ยมึงจะมีปัญญาฆ่าไหมที่ผายกูตีป้อมอ่ะช่างแม่งไรเฮียมึงจะทำเฮียแท็กฮอกอายเฮียอะไรมึงเอ็นบ้านไอสัตว์ที่ผายนะครับผมแค่นั้นนะมันมีอะไรยากหลังๆวันนี้รู้สึกจะหัวร้อนนะครับผมคือมันจบได้ง่ายๆแต่มันไม่จบกันนะซึ่ง MVP ไม่ต้องสืบครับ <laughs> มันต้องกูอยู่แล้วนะครับผมก็บอกแล้วไงว่า ทิปซี่นอนหนึ่งครับผม นะก็จบเกมไปนะครับผมขออภัยที่อาจจะมีอากับกิริยาหัวร้อนนิดนึงนะครับผมคือ เพื่อนๆดูตามผมเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะหงุดหงิดเหมือนผมนะคือมันน่าหงุดหงิดจริงๆนะครับผมนะเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับผมแล้วก็เอาไว้เจอในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ